สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาสวนยางพาราครับแล้วก็ปลูกต้น ทุเรียนไว้นะครับท่านผู้ชม เราจะป้องกันเขาไว้ก่อนครับกลัวเขาว่าจะเป็น พวก เชื้อราหวัดนะครับท่านผู้ชม เราได้ จากตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นทุเรียนเรา พันหมอนทองแต่เราใช้เม็ดครับ ทดลองเม็ดปลูกครับ เจ้าตัวเล็กตัวนี้ก็จะเป็น ของมูซังคิมครับ แตกยอดแล้วครับพอดีเพื่อนเอามาจากมาเลเซียส่งมาให้นะครับท่านผู้ชมมูซังคิงมีอยู่2ต้นครับ วันนี้เราก็จะ เอา กำมะถันครับสูตรโบราณครับกำมะถันเราซื้อมา ครึ่งกิโล500 กรัมก็30 บาทครับตามที่จังหวัดน่านมีครับตามร้านมีครับร้านการเกษตรครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น โนเกอร์ เมทาลิกซิลนี่เราสั่งซื้อมาจาก Lazada ครับ Lazada เขาก็ขาย1กิโลเนี่ยครับ1กิโลก็ราคาประมาณ350 บาทนะครับ51 บาทครับ51นะครับท่านผู้ชม เราก็ทำแบบง่ายๆครับทำแบบคนขี้เกียจแล้วครับท่านผู้ชม เราก็จะเอา นะครับกำมะถันนี่ครับ1ช้อนนี่ก็เป็นช้อนของน้ำยาอะไร ผงซักฟอกครับ เราก็จะโรยครับท่านผู้ชม เอาโรยแบบนี้แหละครับ ป้องกัน พวก เชื้อราครับ นี่กำมะถันนะครับโรยๆเดี๋ยวรอฝนลงมาเขาก็ซึมซับเข้าไปในดินนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี่แหละครับ เมทาแลคซิลนะครับ1ช้อนเหมือนกันครับโรยๆครับตัวนี้ครับ โรยลงไปเลยครับ แต่เจ้าตัวนี้เขายังไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราป้องกันเขาไว้ก่อนนะครับเอาวางนี้ครับโรยลงดินแล้วครับ ป้องกันเขาไว้ก่อน มาดูต้น นี่ครับเรียบร้อยครับทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวฝนตกลงมาก็จะซึมครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วครับ วันประมาณวันนี้ก็วันที่29 มิถุนายน 64แล้วครับท่านผู้ชมนี่ก็มีอีกต้นหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ผมก็เกรงว่าเขาจะเป็นผมก็ต้องเอาทีแรกตอนฤดูแล้งผมก็เอาใบไม้คลุมเขาอยู่แต่ตอนนี้เขาก็ไม่คุมแล้วครับเพราะว่าความชื้นเยอะครับแถวนี้ก็จะเป็นริมห้วยครับริมห้วยแล้งนะครับไม่มีน้ำฉ่ำนะครับจะมีช่วงฤดูฝน ดูที่เราเพาะเม็ดนะครับนี่ประมาณสักปีเดียวนะครับขึ้นมาประมาณสัก2 เมตรแล้วครับถือว่าเขาแข็งแรงครับท่านผู้ชม เราก็จะมาป้องกันเขาไม่ให้เขาเป็น โรค น้ำไหลจากต้นนะครับ เรามาชมกันเลยครับ นี่เราจะใส่อย่างนี้ไปครับ หนึ่งฝาครับโรยๆโรยๆครับ นี่ผมพวกกำมะถันครับ ถ้าทางภาคเหนือเขาเรียกมาดครับ ที่เขาใส่ผสมกับดินปืนนี่แหละครับตัวนี้แหละครับ ที่ได้สูตร ทาง YouTube ของอาจารย์มาครับ อาจารย์ที่ ท่านเขา ถ่ายทอดทาง YouTube นะครับ ก็ช่องอะไรครับ ช่องเกี่ยวกับเกษตรบัณฑิตนะครับท่านผู้ชมเจ้านี้คือเมทาเลซิลครับ เราก็ใส่เข้าไปครับ โรยๆเข้าไปแบบนี้ครับลงดิน เพื่อฆ่าเชื้อราในดินนะครับ ไม่ให้เขาขึ้นไปกินลำต้นนะครับ เราทำแบบง่ายๆครับว่าเราทดลองแบบนี้เราจะได้ผลไหมครับ ผมมีอยู่นี่ประมาณ 20 ต้นนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่อีก2ต้นครับ ต้นนี้ก็ ผมจำไม่ได้แล้วครับว่าเป็นพันธุ์หมอนทองหรือว่าเป็นพันธุ์อย่างอื่นครับ เพราะผมไม่ค่อยจะรู้จัก พันธุ์ของเขาดีครับ แต่เจ้าตัวนี้ผมเอามาครับ คือพันธุ์มูซังคิงครับ มาจาก มาเลเซียครับเราจะโรยแล้วครับ เราจะโรยประมาณทุกต้นแล้วครับ หนึ่งช้อนนะครับ นี่กำมะถันครับ ใส่เข้าไปโรยๆๆๆเข้าไปครับ ผมคิดว่าจะผสมน้ำไม่ผสมนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเราก็จะใช้แบบ คนขี้เกียจแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่หนึ่งช้อนครับ เมทาลิซิลหนึ่งช้อน เราก็โรยๆครับ ผมว่ามันน่าจะดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนก็ตกแล้วครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ เจ้าหมูซันคิงครับ เจ้าหมูซันคิงเอา โรยๆๆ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 ก็ขอ ให้โตไวๆนะครับ <laughs> เจ้าหมูซันคิงนี่ผมรักมากครับ รักจริง ๆ ครับ เพราะว่า มันมาไกลครับ หายากครับ มาจากมาเลเซียนะครับ ก็ขอให้โตแล้วครับ ไม่ออกลูกก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เราอยากได้ต้นพันธุ์เขาครับ เราจะได้ต้นพันธุ์ถ้าเขาไม่ตายก็ถือว่าเราจะต่อยอดเอาครับ ใช้เทคนิคในการต่อยอด แบบนี้ก็เริ่มจะต่อได้แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หาต้นแม่พันธุ์ยังไม่ได้ครับ ต้นแม่พันธุ์ก็คงจะต้นตอคงจะต้นที่แข็งแรงนะครับท่านผู้ชม ไปเลยครับ ไปดูกันต่อครับ ก็ เหลืออีกประมาณสักกี่ต้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7โอ้โหประมาณ7ต้นครับเอาละครับคงจะ พอต้นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมคงทำงานต่อนะครับเอาตอนนี้ก็ใส่ เมทาลิซิลลงไปครับอันนี้ผมก็ เอาพวกใบไม้ออกหมดแล้วครับหน้าฝนฤดูฝนนี่ต้องเอาออกแล้วครับเพราะว่าความชื้นเขาเยอะครับ ให้หน้าดินเขาได้ ออกซิเจนบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิด เราคุมหญ้ามากเกินไปก็ รากเขาไม่ได้รับออกซิเจนเขาก็จะเกิดเป็นเชื้อราได้ครับต้นนี้ไม่ได้เป็นครับเราป้องกันไว้ก่อนครับ เพราะว่าผมกำลังคิดได้ว่าทำแบบง่ายๆจะดีกว่านะครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปการใส่ ฆ่าเชื้อราทุเรียนครับต้นนี้ก็ไม่รู้เป็น พันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าซื้อมาหลายพันครับท่านผู้ชม ก็ดูต้นก่อนดูลูกก่อนก็แล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ แต่พันธุ์หมอนทองไม่น่าจะใช่นะผมว่านะครับ เพราะว่าดูใบเขานะครับ ใบเขาจะเล็กๆครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ นี่ก็ประมาณสัก1 ปีแล้วครับขึ้นมาครับ ประมาณ1.50 เมตรได้ครับต้นนี้ครับเอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ